เรื่องเกิดราวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับจ๊ะ นงผณีและพี่เอกชัยศรีวิชัยคุณผู้ชมเจอกันทีไรเป็นแฉเป็นฉะกันทุกทีค่ะเนี่ยแต่จริงๆนะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยนะคะเขาเป็นพ่อลูกผูกจิตกันมานานแสนนาน
เขาซี้กันมากเลยเขาแฉอะไรกันอ่ะโอ้
เขาซีกันมากแต่ว่าเขาเจอกันทีไรเขาก็มีเรื่องให้แฉกันอยู่ตลอดเลยจ้าหลายครั้งหลายหนที่เรามักจะได้เห็นพ่อลูกคู่นี้นะเจอกันทีไรโผกอดกันทุกทีแล้วเอกลักษณ์ของพ่อเอกกับลูกจ๊ะก็คือเวลาเจอกันก็ต้องมีหยอกก็ต้องมีแซวให้มันหายคิดถึงกันหน่อยเนาะล่าสุดจ๊ะ
ค่ะ
นงผณีที่แซวตัวเองว่านี่ดิฉันเป็นดาราสาวท่านหนึ่งของไทยรัฐทีวีนะ
อื
อย่างนี้เพราะว่านางทำรายการเศรษฐีป้ายแดงไงแล้วพวกเราก็ไปถ่ายทำข่าวนางบ่อยใช่ไหมนางก็เลยแซวตัวเองว่านางเป็นดาราแล้วก็ได้หอบดอกไม้เนี่ยค่ะไปแสดงความยินดีกับพ่อเอกชัยศรีวิชัยในวันเปิดตัวหนังสะพานรักสารสิน2116นะแล้วคำถามแรกที่พ่อเอกทักลูกสาวคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
ม อะไรจ๊ะ
จ๊ะมึงเนี่ยอันนี้พูดตามพี่เอกเลยนะ
ค่ะ
จ๊ะมึงเนี่ยโทรมาสวัสดีปีใหม่อะไรตอนบ่าย 3 โมงเย็นมันยังไงนะคิดถึงพ่อเหรอลูกอุ้ยอันนี้เขาคุยกันเล่นๆใช่ไหม
อืม ค่ะ
<laughs> งานนี้จ๊ะกับพี่แจ็คนะคะถึงกับลั่นแต่ลูกรักพ่อเอกชัยจะตอบว่ายังไงไปฟังคลิปที่พี่แจ็คกะรีนเขาอัดช็อตเด็ด feel นี้มาให้คุณผู้ชมกันค่ะ
ไปโทรอวยพรวันเกิดปีใหม่ โทรตั้งแต่บ่าย 3ของวันที่31
คือที่เราโทรเนี่ย เอ้าเราอ่ะเป็นเด็กที่เคารพใช่ไหมพ่อหนูเคารพพ่ออยู่แล้ว ก็คือวันที่31เนี่ยมันจะเป็นวันปีใหม่อ่ะพอข้ามไปปุ๊บเป็นปีใหม่เลย
ใช่
แล้วคืนนั้นอ่ะยังไงอ่ะมันปาร์ตี้ไงเราไปเล่นงานยังไงเราก็ต้องอาจจะจำอะไรไม่ได้แล้วไงเราก็ให้ความสำคัญตั้งแต่บ่าย
อ่า
3ของวันที่ 31ดีไหม
อ่าเลิศ
คือบ่าย 3 โมงโทรสวัสดีปีใหม่กู
ไม่หนูว่ามันกลัวเมาหรือเปล่าพ่อ
ไม่ต้องพูดนี่
เอาเหรอ
นี่ศิลปินในสังกัดไทยรัฐหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าชัดๆเลยคือลูกกูกลัวเมาแล้วกลัวไม่ได้โทรหาพ่อ
แต่รักไหม
ก็ให้เลือกไงบ่าย 3กับตี 3จะเอาไหนตี 3เนี่ยตี 5ไม่วางนะ
ใช่ เพราะว่าตี 3เนี่ยมันเคยมีบ่อยแล้วก็ตี 5ก็ไม่วาง
ไม่วาง
เพราะฉะนั้นเลิกบ่าย 3ดีกว่าแล้วดีแล้ว
เออแต่รักกันเนาะรักโอ้ยดู
สรุปรักแน่นะ
บ่าย 3มันถูกเวลาแล้วพ่อหรือจะให้โทรตี 3 อ่ะ
เพราะเขาวางทีก็ 5 โมงเย็นไง
เออ
ถ้าตี 3วางทีตี 5อย่างเงี้ยโอ้ไม่ได้นอนนะ
ตักบาตรเช้า ต่อเลย
<laughs> ต่อเลย
วันดี
บ่าย 3นี่จะวางกันกี่โมงดีว่าไม่อยากคิดเลยนะ
ไม่ต้องโทรมานะอย่างนั้น
นะคะแหมสนิทกันจริงๆคู่นี้คุณผู้ชมค่ะ
ๆค่ะ